เนี่ยนะฮะสังเกตนี่คือข้างล่างนี้ก็เป็นแนวทางรถไฟ นะ นี่ฮะก็เป็นแนวทางรถไฟมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็มาประชิดกับ ถนนเลยนะฮะ แต่ก่อนตอนสมัยที่ผมมาเนี่ย สมัยที่รถไฟยังวิ่งอยู่เนี่ย ถนนไม่ได้สูงขนาดนี้นะครับ ถนนมันไม่ได้สูงขนาดนี้ทางรถไฟก็ไม่ได้ต่ำขนาดนี้ แต่พอรถไฟเลิกวิ่งปุ๊บเขาก็ถมถนนสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วก็ขยายไหลทางมาจนแบบ กลบ นะฮะกลบทางรถไฟไปเลย นะ นี่ก็เป็น แนวทางรถไฟนะนี่ครับ ที่ต่อจากถนนไปนี่คือเส้นทางรถไฟนะครับ ต่อจากไหลทางไปเลยจริงๆจริงๆทางรถไฟนี่อยู่ เหลื่อมๆมาทางใต้ไหลถนนด้วยนะ คือที่ดินกบไว้เนี่ยทั้งหมดเลย เนี่ย แล้วทีนี้เส้นทางรถไฟก็จะวิ่งเลียบถนนไปสักพักหนึ่งสักระยะหนึ่ง นะฮะ สักระยะหนึ่ง แล้วก็ จะมีประแจสับรางนะฮะ เป็นย่านสถานีแล้วก็มีประแจสับราง ให้รถไฟวิ่งแยกออกไปราง1 2 3 4นะฮะ ผมเคยมาสอบถามชาวบ้านในครั้งก่อนเนี่ย มีชาวบ้านประมาณ 2-3 คนนะ รวมทั้งร้านค้าที่อยู่หน้าสถานีด้วยเขาให้ เขาบอกว่าเขาเล่าว่า มันเคยมีทางรถไฟที่แหย่ไปลงไปตรงแม่น้ำโขงด้วยนะ ฮะ หมายถึงว่ามีทางรถไฟที่แบบ ปลายรางเนี่ยนะครับปลายรางเนี่ยแหย่ลงไปในแม่น้ำโขงด้วย นี่นะครับอันนี้ก็เริ่มเห็นแล้วว่า เป็น ส่วนที่ทางรถไฟเริ่มแยกออกจากกัน นะเป็นประแจสับรางส่วนรางตรงเนี้ยริมตรงเนี้ยก็เริ่มเข้ามาหายเข้ามาในถนนละ นะครับแล้วก็มีรางฝั่งนู้นนะฮะแยกไปนะครับตรงต้นไม้นู่นนะ ซึ่งจริงๆพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมด รวมทั้งถนนเส้นนี้ด้วยนะ ก็เป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทย นะรวมถึง โซนนี้ทั้งหมดเลยนะโซนนี้ทั้งหมดเลยก็คือเนี่ยฮะตึกรามบ้านช่องแถวนี้ทั้งหมดเลยในอดีตเป็นที่ดินของการรถไฟทั้งหมดเลย เชื่อว่าในปัจจุบันก็ยังเป็นของการรถไฟอยู่แต่ว่า รถไฟไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วนะฮะรถไฟไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็เลยอาจจะมีการ ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาทำกันยังไง <laughs> นะฮะ จะมี อะไรลึกลับซับซ้อนยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะแต่ว่า จากหลักฐานนะครับจากหลักฐานที่ผม ได้มานะครับที่มีก็คือบริเวณนี้จะมีท่าเรือซึ่งเป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทย นะครับเป็นท่าเรือของการรถไฟแห่งประเทศไทย ตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะฮะเป็นโกดังนะครับว้าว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  ว้าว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  อย่านะอย่านะ <laughs> เฮ้ย วิ่งมาซะ ไปครับพี่ไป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 ไม่มีอะไรครับพี่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพี่อย่ามาอย่างนี้ <laughs> โอ้โห ขออนุญาตนะครับเพื่อนๆ <laughs> ขอกลับขึ้นไปอยู่บนถนนดีกว่า <laughs> โอ้ยมาไงวะเนี่ย หมาบ้านใครบ้าง <laughs> ขนลุกหมดเลยอ่ะ <laughs> ขนลุกหมดเลย ตรงนี้ครับเป็นแนวทางรถไฟเหมือนกัน นะฮะซึ่งมันจะเป็นทางข้ามจากถนน นะครับเป็นทางข้ามจากถนนข้ามมาจะมี3รางแล้วก็เข้าไปในโกดังเก็บของของน่าจะเป็นเอกชนเขาเช่าอะนะ น่าจะเป็นของเอกชน นะครับซึ่งข้างในก็เป็นรั้ว แล้วก็ เดี๋ยวพาเดินสำรวจสักหน่อยแล้วกันว่าข้างในมันมีอะไร นะครับ โอ้ใจหายหมดเลยเมื่อกี้นี่ คิดว่าสงสัยผมจะเรียบร้อยแน่ๆเลยเนี่ย <laughs> ตัวเบลเลอร์เลย เดี๋ยวหมาตัวอย่างใหญ่เลย อันนี้จะเป็นโกดังนะครับโกดัง น่าจะเป็นโกดังข้าวสารหรือเปล่าในอดีตนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เข้าใจว่าเป็นโกดังที่มันมีมาตั้งนานแล้วแหละเพราะว่ามันมีการสร้างทางรถไฟเข้ามาหาโกดังนี้ด้วย อ๋อนะครับ เอาเป็นว่าผมขออนุญาตไม่เดินเข้าไปแล้วกัน นะครับ โอเคไหม ตรงนี้จะเป็นโกดังที่ยกสูงน่าจะเป็นทางรถไฟที่ เขา มีทำรางวิ่งขึ้นมานะครับเทียบกับไอ้ขอบชานสูงเนี่ยนะ ฮะ คือผมเห็นว่า เมื่อกี้นี้เห็นว่ามี เหมือนจะมีคนที่เขาเข้าไปอาศัยอยู่นะอาจจะเป็น คนพเนจรที่เขาไม่มีที่อยู่อาศัย เขาไป อาศัยอยู่ ในโกดังร้าง ผมก็เลยขออนุญาตไม่เข้าไปเดี๋ยวเขาจะตกอกตกใจแล้วเขาจะตื่นตระหนกแล้วเขาจะไล่ฆ่าผมอีก <laughs> ก็เลยขออนุญาตเอาแค่ส่องจากข้างนอกก็พอแล้ว นะครับ เอาเจอกันอีกแล้วโอ้ยเนาะ ไปไปไปพวก ว้ายเนาะ <laughs> อย่ามาป้วนเปี้ยนข้างหลังกันสิ เฮ้ย ไปนะไม่ต้องตามนะ โอเค เริ่มสบายใจขึ้นหน่อยนึง เกือบจะเป็นอาหารหมาไปแล้ว <laughs> โอเคนะครับตรงนี้ ทางรถไฟเนี่ยมันดูไม่ออกแล้วว่าเป็นทางรถไฟนะครับเพราะว่า พวกวัชพืชปกคลุมหมดแล้วนะครับแต่ว่ามีทั้งหมด 3-4 รางตรงนี้ นะครับมีทั้งหมด 3-4 ราง ตรงจุดนี้ และในโกดังที่ ผมจะพาขึ้นไปดูเมื่อกี้นี้ฮะ เป็นโกดังข้าวสารหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ถึงครับตรงช่วงนี้นะครับก็จะมีการ ทำเป็นร้านกาแฟ แล้วก็ เป็นโรงแรม นะเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย เป็นร้านกาแฟ แล้วก็ ตรงช่วงนี้นะครับก็จะถึงละ ตลาดหนองคาย พาเพื่อนๆนะฮะลงไปดูแนวรางซะหน่อยว่า ยังพอมีร่องรอยอะไรหลงเหลืออยู่บ้างไหม จะเห็นว่า ชันชลา ของสถานีหนองคายเดิมหรือว่าตลาดหนองคายเนี่ย ยาวมากนะฮะ อันนี้ก็คือชันชลาเหมือนกัน นะยาวไปจนถึงนู่นเลยนะฮะ นู่นนะครับที่เขาทำโรงรถอยู่เนี่ย นะเป็นชันชลา นะฮะแต่ก่อนนะครับยุคสุดท้ายที่เป็นป้ายหยุดรถเนี่ยที่เขายุบไปแล้วเนี่ยนะฮะ ชันชลานี่ก็คือรางที่เป็นทางประธานเนี่ยแหละของสถานีหนองคาย ขบวน415ขบวน418นะฮะ เพียงแค่2ขบวนนะที่วิ่งเข้ามา แล้วก็วิ่งออกไป นะครับจากสถานีหนองคาย อันนี้ก็เป็นเพียงก้อนหินนะครับที่ เป็น เศษซากเหลือจากการ รื้อถอน เส้นทางรถไฟ ออกไปแล้วก็จะเหลือแค่นี้ ชาวบ้านเขาก็มาโกยมาเอาหินไปใช้งานบ้างก็มีบ้างนะฮะ นี่นะครับ ตลาดหนองคาย นะครับ เดี๋ยวจุดหมายของเรานะฮะอยู่ด้านนู้นนะฮะอันนี้ป้ายด้านทิศใต้นะฮะ ด้านทิศใต้นะฮะดูจากสภาพ ก็ เอียงแล้วนะครับ แสดงว่ามีอะไร มาชนให้ฐานของป้ายเนี่ยหักไป นะครับ นะฮะขอ สำรวจดูตรงนี้นิดนึง นะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็น มันมีช่องด้วยฮะ มันมีช่องข้างล่างด้วย4ช่อง3ช่องนะฮะ3ด้าน อ๋ออาจจะเป็นอันนี้นะฮะอาจจะเป็นไปได้เรื่องอันนี้นะฮะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ที่เป็นโยงสลิงของ สายลวดนะฮะสายลวดหางปลา นะครับ เป็นตะภาพนะฮะ คล้ายๆเป็นตะภาพนะฮะข้างในนี้จะประกอบด้วย เป็น ลูกเลื่อนนะครับลูกเลื่อนที่ จะให้สายลวดนะฮะวิ่งไปทางซ้ายทางขวาอะไรประมาณนี้แหละนะฮะเนี่ยตรงจุดนี้น่าจะใช่นะเพราะว่า มันมีช่องอยู่ด้านล่างด้วยนะเป็นช่องที่เขาเอาสายลวดลอดเข้าไปนะฮะ แล้วก็เอาออกนะฮะมาอีกทางหนึ่งนะฮะทางนี้เนี่ย นะฮะมีอยู่สองรู นะครับทางนี้ นะอาจจะเป็นสายลวดที่ไม่ใช่หางปลาก็ได้อาจจะเป็นสายลวดที่เอาไว้กับประแจก็ได้ ไม่แน่ใจว่าสถานีหนองคายสมัยนั้นเขาใช้ประแจแบบสายลวดหรือเปล่า นะครับ